สวัสดีครับทุกท่านครับวันนี้นะครับเราอยู่กับไมโครโฟน USB นะครับที่เสียบกับคอมพิวเตอร์แล้วใช้ไลฟ์นะครับแล้วก็ ในไลฟ์นี้นะครับจะใช้ StreamYard ในการไลฟ์นะครับ โดยที่เราเสียบไมค์ USB นะครับกับคอมพิวเตอร์นะครับแล้วก็ใช้ไลฟ์ได้เลยนะครับวันนี้นะครับเราอยู่กับไมโครโฟนชื่อ MAONO นะครับจะเป็นไมโครโฟนแบบนี้นะฮะ นี่ แล้วก็จะมีปุ่มปรับ gain นะครับประมาณนี้ปรับ gain เพื่อให้เสียงมัน ดังขึ้นนะครับก็คือถ้าแบบเนี้ยก็จะปรับแบบเสียงดังสุดเลยนะครับ แล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะปรับประมาณบ่ายสองบ่ายสามประมาณนี้นะครับก็จะได้เสียงที่ ชัดเจนนะครับซึ่งเราก็จะตั้งไว้ข้างๆกับคอมพิวเตอร์นะครับแล้วเวลาเราพูดเนี่ยเสียงมันก็จะเข้าไปถ้าเกิดเราอยู่ตรงนี้เนี่ยเราก็คือเราห่างจาก ไมโครโฟนเนี่ยประมาณ1ช่วงแขนนะครับประมาณช่วงแขนนะฮะซึ่งตัวนี้นะครับ MAONO นะครับจะชื่อรุ่นคือ AU-PM461TR นะครับเป็นไมโครโฟนราคา800กว่าบาทนะครับเดี๋ยวมาดูกันเป็นยังไงครับ มาดูกันนะครับตัวนี้นะครับก็เขาบอกว่าเป็นไมค์คุณภาพเสียงยอดเยี่ยมที่ใช้งานง่ายนะครับแล้วก็ราคาแค่899บาทเท่านั้นเองนะครับ ตัวนี้นะครับก็จะเป็นไมค์ที่ มี พอร์ต USB นะครับเสียบกับคอมพิวเตอร์นะครับไม่ได้ใช้กับมือถือนะครับซึ่งถ้ามือถือเนี่ยอาจจะต้องใช้ไฟเลี้ยงเพิ่มเติมนะครับยังไม่เคยลองกับตัว USB OTG นะครับที่ใช้กับ Android แบบนี้ครับ แต่ว่าทีนี้เนี่ยอันเนี้ยมันก็จะมีจุดเด่นเรื่องของชิปเซตเสียงที่เขาเป็นชิปเซตที่ดีครับแล้วก็มีการแปลงสัญญาณเนี่ยคือตัวไมค์เนี่ยมัน 14 มิลลิเมตรครับก็คือเรื่องของเสียงเนี่ยมันชัดนะครับ เหมาะกับใครเหมาะคนที่เล่นเกมประชุมซูมนะครับหรือไม่ก็ไลฟ์พูดคุยอะไรประมาณนี้นะครับมันก็ทำให้เราสะดวกที่เวลาเราพูดอะไรพวกนี้ครับ ก่อนหน้านี้เราใช้ไมค์แบบติดปกเสื้ออะไรเงี้ยมันก็จะมีสายนิดนึงนะครับแต่ว่าเป็นเสียบ USB เหมือนกันนะครับอันนี้ก็ดีเหมือนกันก็คือเขาสะดวกที่ว่ามันไม่ต้องใช้ driver อะไรเลยอันนี้เสียบกับ Mac นะครับ Mac ผมใช้ตัวเนี้ยกล้องเนี่ยจะเป็นกล้องของ MacBook Air Mid 2013 นะครับใช้ OS เป็น Big Sur นะครับ Mac เครื่องเก่าก็ยังใช้งานได้นะครับเสียบปุ๊บใช้งานได้เลยเลือกไมโครโฟนให้เป็น USB นะครับ external นะครับก็ใช้งานได้ทันทีนะครับติดตั้งง่ายนะครับแล้วก็แบบว่า สะดวกครับในการใช้งานนะครับก็คือปรับอะไรได้ สบายเลยนะครับในกล่องจะมีอะไรให้มั่งนะครับในกล่องก็จะมีเป็นไมโครโฟนนะครับมีตัวขาตั้งให้นะครับมีตัวไอตัวบอยชิลเนี่ยที่เป็นตัวที่กันลมนะครับสาย USB นะครับแล้วก็มี manual ให้นะฮะ หลักๆก็ประมาณนี้นะก็จะตัดเสียงรบกวนที่เป็นเสียงแบบ ที่มันอยู่ ข้างหลังเนี่ยครับก็จะได้ยินแต่แบบข้างหน้านะฮะมันคือเป็นการรับเสียงแบบ cardioid ครับ ซึ่งแบบว่าช่วยลดเสียงรบกวนรอบข้างที่เราไม่ต้องการอย่างเงี้ยแต่ผมลองแล้วปรากฏว่ามันเปิดแอร์ถ้าแอร์ดังแอร์เปิดลมเสียงลมแอร์ก็ยังได้ยินอยู่ถึงจะใช้ตัวกันลมนะฮะ ทีนี้ มันก็คือหลักๆก็คือใช้รับเสียงด้านหน้าไอ้ gain เนี่ยผมลองปรับไปสักเที่ยงมันปรากฏว่ามันเสียงไม่ได้ดังมากเราก็เลยปรับมาบ่ายสองบ่ายสามนะครับนี่แล้วก็สามารถปรับ gain ได้นะครับทำให้แบบ ขยายเสียงได้นะครับ ตัวนี้ก็สะดวกนะครับในการใช้งานแล้วก็ตั้งแบบไม่ล้มอ่ะมันคือ balance ดีนะฮะใช้กับอะไรนะครับ YouTube Skype Zoom Meeting นะครับ Twitch Google Meet ประชุมได้หมดนะฮะ Windows Mac PS4 ต่างๆเสียบไปใช้งานได้เลยนะครับก็จะมีอุปกรณ์ตามนี้นะครับในกล่องนะครับก็ประกอบง่ายไม่ยากนะฮะมาดูกันนะครับ นี่ครับมาดูตรงนี้นะฮะนี่อันนี้การประกอบไม่ได้ยากเลยนะครับตัวนี้ไมค์นะครับตัวนี้ไมค์นะฮะไมค์แล้วก็ตัวนี้เนี่ยก็คือหมุนเข้าไปนะครับเป็นตัวนี้แล้วก็อันนี้ก็สามารถที่จะ หมุนให้มันแบบว่าองศาต่างๆได้นะครับตรงนี้เป็นขาตั้งนะครับ balance ดีนะครับน้ำหนักดี USB เสียบตรงนี้นะครับ เนี่ย USB เสียบตรงนี้แล้วก็เสียบกับคอมพิวเตอร์สายยาวเหมือนกันใช้คอมพิวเตอร์ PC ก็ยังเสียบได้สบายนะครับก็เป็นไมค์แบบนี้นะครับนี่ปกติเสียงก็จะประมาณนี้นะครับเวลาเราพูดนะครับเราก็จะตั้งไว้อย่างนี้นะครับตั้งแล้วเราก็พูดอย่างเงี้ยเสียงมันก็จะรับเสียงด้านหน้านะครับแต่ว่าอยู่ที่ว่าเรา ตั้ง ไมค์ไว้ตรงไหนนะครับเพราะมันเป็นการรับเสียงด้านหน้านะครับ เราต้องตั้งไมค์ให้ถูกตำแหน่งด้วยนะครับ ก็มาแนะนำกันคร่าวๆนะครับขอบคุณคนที่เข้ามาชมคุณสุชาติ FC นะครับมีไลฟ์สดด้วยขอบคุณมากครับก็จริงๆมีคลิปรีวิวอีกคลิปหนึ่งนะครับเพียงแต่ว่าเรายังไม่ได้ตัดต่อนะครับแล้วก็อยากจะลองง่ายๆสำหรับการไลฟ์ผ่าน StreamYard นะฮะตัว StreamYard ตัวนี้นะครับเป็นเบราว์เซอร์นะครับที่สามารถไลฟ์ผ่านคอมพิวเตอร์หรือมือถือได้ด้วยนะฮะโดยเป็น เบราว์เซอร์นะครับใช้เบราว์เซอร์นะครับจะไลฟ์ผ่านคอมพิวเตอร์ก็ได้มือถือก็ได้ตัวนี้ ที่เราใช้นะครับแสงออกมาจากทางนี้นะครับ กล้องมันจะกลับด้านนิดหนึ่งนะฮะแล้วก็ใช้ กล้องจากเว็บแคมนะครับ มีไมค์อยู่ประมาณนี้นะครับไมค์อยู่ประมาณเกือบช่วงแขนนะครับก็พูดปกตินะครับ นี่มีเสียงรถเสียงอะไรไม่รู้ได้ยินหรือเปล่านะครับลองดูว่าการตัดเสียงรบกวนเป็นไงแต่บอกไว้ก่อนนะครับเราใช้ StreamYard เนี่ยมันจะมีตัวที่แบบว่าตัดเสียงรบกวนให้ด้วยอ่ะ ผมไม่แน่ใจว่าเสียงที่คุณได้ยินมันจะ ชัวร์เรียบร้อยอะไรแค่ไหนนะครับอินเทอร์เน็ตตอนนี้ก็ใช้มือถือกระจายสัญญาณอยู่นะครับจะเป็นใส่ซิมกับเราเตอร์นะฮะ ใช้งานได้สะดวกดีนะครับ อันนี้ก็จะฝากไว้กับไมค์นะครับราคา899 บาทนะครับก็สั่งซื้อได้ที่เทพ Gadget นะครับก็ขอบคุณเทพ Gadget แล้วก็ COB Media ที่ support ไมค์ตัวนี้มาให้ด้วยนะครับทำให้เราสะดวกสบายในการทำไลฟ์มากขึ้นแล้วก็ทำให้เราสามารถที่จะ ทำคลิปได้สนุกมากขึ้นโดยที่เราได้เสียงดีๆให้ท่านผู้ฟังได้ ฟังกันนะครับ นะครับ โอเคอย่างนี้ก็ ลาไปก่อนนะครับก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามแล้วก็ขอบคุณคนที่เข้ามาชมย้อนหลังด้วยนะครับอันนี้เป็นคลิปไลฟ์นะครับก็เป็นการไลฟ์สดเพื่อที่จะ แนะนำให้รู้จักกับไมโครโฟนตัวนี้นั่นเองนะฮะ นี่ประมาณนี้นะฮะ เรามาดูหน้าเราปั๊บ นี่ฮะประมาณนี้ ไฟจะอยู่ตรงนี้นะครับแต่ว่าพอเราปรับ StreamYard เนี่ยมันก็จะประมาณอย่างนี้ ปึ๊บนี่ก็ share screen ได้ด้วยนะฮะแต่ว่าไอ้ตัว StreamYard แบบฟรีครับมันจะมี Power by StreamYard แปะอยู่ถ้าเกิดเราจ่ายเงินมันก็จะได้ เอาลายน้ำออกประมาณนั้นนะครับแต่ว่าฟีเจอร์ต่างๆดีนะครับ ก็ใครที่อยากจะใช้ ไลฟ์นะครับ StreamYard ก็เป็นคำตอบที่น่าสนใจ ไลฟ์ได้10คนนะครับคุยได้10คนในหนึ่งหน้าจอเลยนะครับไลฟ์ได้ยาวๆเลยนะครับถือว่าโอเคนะฮะ เดี๋ยวขอจบไลฟ์แต่เพียงเท่านี้ไปก่อนนะครับฝากไว้นะครับตัวนี้นะครับ นี่ ให้ดูปุ๊บนี่ครับ Portable USB Microphone Kit นะครับ ชื่อรุ่นนะครับก็คือเป็น ตัวนี้ครับ AU-PM461TR นะครับ จำไม่ได้ทันทีนะฮะนี่ ตัวนี้ไม่ใช่สิตัวนี้ AU-PM461TR ครับ จาก COB Media นะครับอยู่ตรงนี้นะครับ ไมค์ชื่อ MAONO นะครับ นี่ ถ้าเกิดใครสนใจนะครับอยากจะ ทำไลฟ์ทำอะไรต่างๆก็ลองติดต่อกับเทพ Gadget เขาได้เขาจะมีไมค์ให้เขาจะมี แต่มีอะไรให้เรานะฮะอันนี้เราพอดีเราถ่ายคลิปเสร็จแล้วนะครับแล้วเราอยากจะปิดคลิปละ อยากจะยังไม่เก็บของไลฟ์ซะหน่อยละกันนะครับก็เลยได้ไฟแบบประมาณนี้นะฮะจริงๆต้องเอา มาด้านนี้นะครับจะได้มีไฟแบบสวยๆนะฮะ นี่ก็หลักๆนะครับ ก็ไมค์ตัวนี้ถือว่าดีนะครับ ราคาไม่ถึงพันนะครับ เนี่ยเวลาเราพูดเนี่ยเสียงมันก็จะเปลี่ยนไปใช่ไหมฮะ มันก็จะห่างเนี่ยห่างไมค์ใกล้ไมค์ฮัลโหล1 2 3 4 5เนี่ยฮัลโหล1 2 3 4 5นะครับ มันก็จะใกล้ไมค์หรือว่าไกลไมค์ก็จะมีเสียงที่ต่างกันนะครับแต่ถ้าอยากจะให้เป็นเสียงที่มัน พอดีกันตลอดเนี่ยก็อาจจะต้องเป็นไมค์ที่ติดปกเสื้อหรือไม่ก็แบบว่าเป็นแบบตรงนี้มากกว่านะครับ ขอบคุณคุณสุชาติด้วยนะครับ ที่เข้ามาชมไลฟ์สดด้วยนะฮะ วันนี้ลาไปก่อนขอบคุณที่ติดตามแล้วก็สวัสดีครับสวัสดีครับ บาย มาละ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 มา